กลายเป็นคลิปไวรัลอย่างรวดเร็วเลยนะคะคุณผู้ชมเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งค่ะได้ลงคลิปขณะที่เธอนั้นขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวฮ่องกงครั้งแรกนะคะแต่ประสบการณ์ครั้งแรกของเธอก็ช็อต feel แบบสุดๆเลยค่ะเมื่อเจอผู้โดยสารที่นั่งข้างๆทำพฤติกรรมที่ทำให้เธอนั้นไม่อยากจะหันไปมองจะเกิดอะไรขึ้นไปติดตามชมจากคลิปนี้ดูค่ะจากกรณีผู้ใช้โซเชียลรายหนึ่งได้ลงคลิปที่เธอและน้องสาวขึ้นเครื่องบินและนี่เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกของน้องอีกด้วยแต่ว่าทั้งคู่ไม่ได้นั่งติดกันเนื่องจากเก้าอี้นั้นมีแถวละสามที่นั่งโดยต่างฝ่ายต่างนั่งอยู่บริเวณริมทางเดินแต่ปรากฏเรื่องราวช็อต feel เมื่อพี่สาวกำลังถ่ายคลิปน้องสาวนั่งกินขนมอยู่ดีๆปรากฏว่าผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆน้องถอดรองเท้าและยกเท้าขึ้นมาทำเอาน้องสาวถึงกับทำตัวไม่ถูกเพราะขณะนั้นเธอกำลังกินขนมอยู่เล่นเอาเธอถึงกับมองบนเลยทีเดียวไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้กับการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกและไม่ได้ยกเท้าขึ้นมาอย่างเดียวยังทำมากกว่านั้นขณะที่ชาวโซเชียลต่างเข้าไปคอมเมนต์วิจารณ์พฤติกรรมของมนุษย์ป้ารายดังกล่าวแบบนี้ต้องแจ้งแอร์เลยนะคะเห็นแล้วขมคอเลยมนุษย์ป้าไร้มารยาทมากแค่ขี้เล็บอีกต่างหากไม่มีสมบัติผู้ดีเจอแบบนี้ก็แย่นะเป็นผมยกกลับไม่โกงเอาขึ้นบ้างครับแล้วเอาเท้าหันไปทางนั้นลุกขึ้นแล้วถามว่าใครตดค่ะโอ้ยเนาะอย่าไปยอมยกสู้ไปเลยค่ะเป็นเราไม่ยอมค่ะต้องบอกแอร์
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store